เบต้านิวครบสดทุกข่าว
ญาญ่า อุรัสยาขึ้นแท่นพรีเซ็นเตอร์มานาคอลลาเจน 3 ปีต่อเนื่องกับคอลลาเจนไฮยาตัวใหม่ล่าสุด เปิดตัวอย่างอลังการงานสร้างสมกับชื่อแบรนด์คอลลาเจนดังอันดับหนึ่งมานา บริหารงานโดยบอสสาวสุดแซ่บ คุณม่ง ศิริรัตน์ กิจพ่อค้า และบอสโอปป้า คุณพีช ไชยนุวัติ กิจพ่อค้า สองหัวเรือใหญ่แห่งบริษัทมานาเนเจอร์อินโนเวชั่นที่เนรมิตงานฉลองสุด exclusive ในยามค่ำคืนกับงาน Third Year Anniversary MANA X YAYA พร้อมกับเปิดพรีเซนเตอร์มานา 3 ปีซ้อนอย่างนางเอกสาวสวยเบอร์หนึ่งของวงการ ญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บันด์ กับผลิตภัณฑ์น้องใหม่ป้ายแดง มานาคอลลาเจนไฮยา ณ ห้อง Amber Meeting Room Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
เต็มอิ่มค่ะ เป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จของแบรนด์นะคะ ก็เห็นเลยว่าน้องน้องญาญ่าก็มาร่วมกับพวกเราทำให้partner เราเนี่ยแบบโอ้ยมีกำลังใจใจฟูมาก มีความสุขมากค่ะ
ก็จริงๆ ดีใจมากๆ ที่ได้ร่วมงานกับพี่ม่งกับมานานะคะ เพราะว่าเราทำงานด้วยกันมา3 ปีแล้วแล้วในทุกๆ ปีที่ร่วมงานกัน ทางทีมมานาก็ผลิตสินค้าที่ออกมาแล้วมันดีขึ้นในทุกๆ ปีค่ะ ครั้งนี้ที่เรามาเปิดตัวก็มานาคอลลาเจนไฮยาค่ะช็อตผิวเด้ง the best ของย่าจากเป็นคนที่ทานจริงนะคะ รู้สึกว่าผลลัพธ์ดีมากๆ
น้องแบบมีความ professional มากแล้วน้องมีการแบบ support เราแบบดีมากๆ ก็อยากขอบคุณน้องดีใจมากที่น้องให้โอกาสมานะ
ตัวใหม่นี้รู้สึกว่าดีมากๆมากๆค่ะ จากอันแรกที่เป็นกระป๋องใช่ไหมคะอันที่สองเป็นเจลลี่แต่ครั้งนี้นะคะ เป็นแบบผงกรอบค่ะ อร่อยมากๆทานง่ายพกพาง่าย แล้วก็ที่สำคัญละลายเร็ว อร่อย เห็นผลลัพธ์ได้ไวด้วยค่ะ ชอบมากๆค่ะ อยากส่งต่อ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะคะ
ต้องเรียกว่าเราตีโจทย์คำว่า the best ของคอลลาเจนเนาะก็อย่างด้วยความที่ว่าคอลลาเจนปกติอะค่ะ มันจะมีในท้องตลาดมี type ที่ 1 2 3 แต่ตอนเนี้ยเรารวม 5 type ไว้ในช็อตเดียว เพราะนั้นช็อตเดียวเนี่ยจะมั่นใจได้เลยว่าจะได้คอลลาเจนที่ครบมากๆ แล้วก็ดูดซึมได้ลึก แล้วก็เห็นผลได้ไว แล้วเราไม่ได้มีแค่นั้นเรามีhyaluronic acid ด้วย ซึ่งทำให้ผิวนุ่มเด้งกว่าเดิมเราต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเราตีโจทย์มาเลยค่ะว่าทำยังไงให้ผิวแค่ไม่ใช่แค่นุ่มไม่ใช่แค่เด้งไม่ใช่แค่ใสแต่เป็นผิวกระจกได้คือตัวนี้เลย The best ของยาก็คือฉีกแล้วเทเลยกินได้เลยง่ายๆ
ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับมานานะคะ มานาคอลลาเจนไฮยานะคะ ตัวนี้ย่าชอบมากๆ คือช็อตผิวเด้ง the best ของย่าจริง ๆ ค่ะ ทานง่ายแล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากๆนวัตกรรมของเขาสุดยอดมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กัน
สามารถติดต่อได้กับ partner dealer ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีต่างประเทศด้วยสามารถติดต่อไปได้เลย หรือว่าเข้าไปในเพจนะมานาไทยแลนด์ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าจะเป็น Facebook ของมุกนะคะสิริรัตน์กิจพ่อค้าได้เหมือนกันค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว